สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องเดอะผา Channel ครับที่ผมอยู่ที่ร้าน Foreste Cafe นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเข้าไปดูข้างในผมขอใส่แมสก่อนนะครับ ไปกันนะครับ ไปตามผมมา เนี่ยนะครับอู้แล้วเขาก็จะมีแบบปล่อยควันอย่างเงี้ยเพื่อเพิ่มความสวยนะครับ มันก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะครับ แนวธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆก็มาได้นะ ผมแนะนำเขาเลยเห็นไหม นี่คือเขาทำเหมือนคล้ายๆป่าครับ นะครับ นี่นะครับ คนก็ เยอะอยู่ครับ นี่นะครับ ผมชอบมากเลยครับ มีปลาคาร์ฟด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้ตัวใหญ่มากเลย ไปกันครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูปลาแล้วก็ดูน้ำตกนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะบรรยากาศเย็นๆเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนี้ครับ นี่นะครับ เนี่ยเขาจะมีทางเดินไปน้ำตกนะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังตกกันนะ เพราะว่ามันก็ทางขึ้นเหมือนกันครับ เพื่อนๆก็มาที่นี่นะครับที่ Foreste Cafe นะครับ ที่นี่ก็ ฟินมากเลยนะครับ ก็จะมีพวกต้นไม้แล้วก็มีน้ำด้วยนะครับสำหรับนี้ครับก็ต้องผมก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้ครับสำหรับนี้ครับก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดให้หมดและสำหรับนี้ครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปกระโดดน้ำก่อนนะครับ